ไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคนะครับ
มันมีมีมีถือครับ
ขอให้มันเป็นลายก็พอ
โอ้ยสุดยอดเลย ไม่มีผิดไม่มีถูกวันนี้เราจะทำลายบ้านเชียงนะครับ
สู้ๆนะอภิสิทธิ์ ที่เหลือเอาอีกนะฮะ
จะทำลายบ้านทำลายบ้านเชียงครับ
นี่ นี่
ทำลวดลายเหมือนบ้านเชียงนะครับ จะเป็น
ลบบ่ได้เด้อครับ
หอยนะครับ
เราบ่ได้มันสูงไผเบิ่งเราเธอนะ
เราเอารูปนกไหมนกมานกต้องมาแล้ว
คุณผมอยากได้นกอีกตัว
ครับ เราเน้นการลายไว้ก่อนนะครับ
ยังไม่ค่อยออกอ่ะ
เราเน้นลายไว้ก่อนนะครับ
ไม่สวยไม่ว่ากัน
ครับเน้นลายไม่สวยเราไม่ว่านะครับ เราเน้นลายไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีความ
โอ้ย
เอ้าเธออย่ามาโอยนะ
รักอยู่นะครับ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เขากำลังมีความรักอยู่นะครับ
งูเขียวไง
อ่า สาวน้อยในห้องใช่ไหมครับ
ผสมบาฉลามนี่นี่
ฮะ
สาวน้อยในห้อง
ดูจากการสอน
ฮะ
ก็ว่าปฏิเสธอิหยังเนาะ
บนกระดานแล้ว ครูว่าครูว่ารูปสวยมาก
ไปขอทานเนาะ
ใช่
ใจอยากได้อยู่แล้วติ
สาวน้อยในห้อง
ที่เราคนบอกผู้ว่า
บอ
น้อยต้องเข้าแล้วงานเนี้ย
มันเขียนเออแต่ครูเบียร์เบิ่งออก
น้อยต้องเข้าแล้วงานนี้ น้อยต้องมาแล้ว
สัตว์ในตำนานนะ
นี่
นี่ไอจอนเฮ็ด
หงอนกับอันนี้น้อยนะครับ
เฮ็ดเจ็ดพญานาคนำไป
เออ มันเป็นชนชั้นมันแบ่งวรรณะอยู่ตอนนี้
นี่เป็นพญานาคนะครับ
เอ้ยมีแต่ขากูสิเป็นตะคริวอยู่บ่มีเกล็ดพญานาค
เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้นำเออจริงเองวะเออจริงจริงเลย
อายแห่งจริงเองอยู่
วันนี้เขาเสียไล่ไอ้ย่านลงย่านเด้อ
มันบ่ค่อยดัง
คัดต่อไปเขาเป็นอัน
นะคะคุณ
อันนั้นแม่อะลูกศิษย์อาจารย์แม่นไหม
สิมันกระตุก อาจารย์แม่น
แม่เขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่น
ว่า พูดให้นายลงนะดากทองให้นายเติ้นนะครับ
เฮ้ยเปล่า
จะบ้าเหรอ
จะบ้าเหรอไม่ทำหรอกของแค่
นี่กิ่งกลางขา
ทำหรอกแค่นั้น
นั้นเล็กนิดเดียว
มันมันเก่งเองตะคริวจะขึ้นนี่
โอ้ยโอ้ย
เก่งทำไมล่ะเตอ
เออไม่กระจิตกระตุกเองครับ
ผมสิ่งกระตุกเธอจะเตะปากพูดนะ เตะปากกูเด้อ
กองดัก
โอเคแล้วแล้วเธอปิดแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
นี่ไงสวยสวยสวย
ให้หน่อย ถ่ายภาพนิ่งให้คุณ.